ส่วนใครที่แบบว่าอยากเล่นด้วยนะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เฮ้ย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 มาดิแล้วเข้าถอยหลังไปแปะเราเออแปะเราก็กระเด็นไปนู่นเรียบร้อยตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทุบมีหน้าซนอีกแล้วมีหน้ามีหน้าซนอีกแล้วอย่าอย่าตีนะครับตีเขาได้ stack นะเห็นป่ะแล้วเก็บชาร์จแล้วก็ค่อยตีตอนหลังนะครับ เป้าหมายชัดเจนครับวิ่งมาทะลุไปเลยครับโจ๊กเกอร์แล้วก็ทุบไปหนึ่งทีเฮ้ย ulti ulti ดิ มาสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay นะฮะก็วันนี้มาเล่น Skud แบบตึงๆหน่อยเพราะว่าจะเจอเรียวมะมันกดเลนไงแล้วกัดนี่ไงหนึ่งเข้าไปก่อนหนึ่งเข้าไปตีดิตีดิโขกอุ้ยขออีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ตานี้ก็ใช้พลังแฝงผีเสื้อนะครับสูตรเดิมโอ้โหสูตรนี้แบบในตำนานนะแรงมากต้นเกม เขาไม่ยอมเดินออกมาว่ะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับรีบเคลียร์ creep ก่อนนะจริงๆก็เรียวม้าเขาเก่งๆเขาจะชอบมาตัด wave นะครับหน้าป้อมแต่ตานี้เขาไม่มาตัดนะ เออบางคนเวลหนึ่งมาสกัด up สองแล้วก็จะพุ่งไปตี creep ไม่ดีนะครับแนะนำว่าให้ up หนึ่งนะ up หนึ่งมันจะทำให้เวลาเราพุ่งโดนศัตรูแล้วเราจะตีเร็วด้วยนะครับนี่ทุบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราพุ่งโดนเอ่อศัตรูใช่ไหม skill สองถ้าเกิดเรามีอ่ะเราจะทุบได้แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เป็น trick ที่บางคนเล่นแล้วก็เฮ้ยทำไมเล่นสกัดแล้วตีเบาจังเพราะว่า skill หนึ่งไม่โดนนะครับเราต้อง skill หนึ่งให้โดนก่อนแล้วค่อยทุบนะถึงจะแรงแล้วก็ได้ตีเร็ว อ่า ว้ากลับมาแล้วก็รีบกด skill สองเดินไหมครับ ตานี้ถ้าเกิดมันเป็นตัวตีใกล้นี้เราสบายเลยแต่แม่งเป็นเอ่อเรียวม้ามากดเลนเรายับ แหมแล้วไม่ไม่ออกมาเคลียร์ creep ด้วยนะกลัวกลัวเราดิแต่เราก็ไม่ต้องกลัวเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา gank ว่ะป่าเขามาว่ะทุกคนป่าเขามาว่ะเอนโซ เข้าในป้อมเปล่า ตานี้เราเล่นตัวถึกมาเลยนะครับต้องการตัว damage เวทนะเพราะตอนแรกเออป่าเรามันไม่ได้กดซิลมานะมันตอนแรกก่อนเลือกตัวเขากดเป็นนาคงนาคอสมาเฮ้ยเฮ้ยโดนเวทโดนเวทเพื่อนโดนเวทมาเร็วมาเร็วมาเร็วกันให้เยอะไม่ได้นะมาทุบสองแล้วก็ปัดไป stun ไปสองตีก่อนตีก่อนเอาตัวนี้แหละกูเอาตัวนี้แหละกูเอาตัวนี้แหละมาดิมาดิมาดิกูมีฟิกตามแล้วก็ทุบไปตายเฮ้ยโอ้โหโซ่โดนโอ้โหโดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะทุกคนโซ่มันยาวจังอะ เออแต่ไม่เป็นไรเพื่อเราเก็บคืนได้นะครับแล้วก็ save buff blue ไปได้นะแต่กลายเป็น mage ได้นะครับ ซิลอด buff buff ไปตอนเนี้ย ไม่เป็นไรครับวิ่งต่อ ถ้าเกิดมันเป็นตัวแบบ ตีใกล้นี้เราสบายมากเลยนะทุกคนเจอสกัดอะ ยกเว้นตัวสกัดมันก็แพ้ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับเต็มที่ก็อะไรฟอเรนติโนอะตัวยอดฮิตตัวขี้โกงนะแต่ว่าปกติเราเล่นเราชอบแบนฟอเรนนะครับ <laughs> ต่อให้ไม่เล่น off เราก็ชอบแบนฟอเรนนะทุกคนคือตัวมันแบบต้องลุมอ่ะเออ ตัวมันต้องลุมมันแบบ สู้ยากอ่ะเอาตรงๆ ถ้าเกิดแบบหนึ่งหนึ่งตัวที่ชนะทางมันน้อยมากนะครับ แบบมูลาดอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะเล่นยากอยู่ดีอ่ะ เราแบนแบนไว้นะตัวขี้โกงอ่ะ เออเราก็มาเล่นตัวธรรมดาเอา หรือว่าบางคนก็ชอบเล่นนะ ไม่รู้ว่าลำตึงไม่ตึงอ่ะ ชอบ เฮ้ยเฮ้ยยังไงเรียวมะ เดี๋ยวก่อน เราสู้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ถึงกับเสียเปรียบ รีบเคลียร์ creep แล้วก็ไปเวทเลสเลย มาขอเวทหน่อย ไม่รู้ มันไม่รู้ โอ้โห เดินมาว่ะ มันไม่รู้ แต่ว่าปากเขามาแล้วออกดีกว่าทุกคน ออกดีกว่า อย่าไปเสี่ยง เดี๋ยวตายฟรีนะครับ เรียวม้าไปเติมกลางว่ะ แต่ว่าซิลเขา ulti เฉยเลยแล้วก็ถอยมาได้นะครับ โอเค แล้วเราก็รีบเคลียร์ creep เลยครับ รอ skill สองถึงหลอดแล้วก็ทุบนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก๊งอีกแล้ว แก๊งอีกแล้ว อินโซว้าโดนจุก โดนจุกไปหนึ่งที ไม่โดนหรอก ยากนะ ต่อให้แก๊ง ต่อให้แบบ เอ่อ เชือกโซ่โดนเราก็ ulti ได้นะครับ ulti การซีซีนะ เขาก็น่าจะดึงไม่ได้นะ เอ้ย ซิลเขาฟาร์มไปเรื่อยๆ ไปครับ เรารีบเคลียร์ก่อนดีกว่า เฮ้ย ป้อมแตกนะ เอาแตกเลยนะ สี่นาทีแล้วเนี่ย เอาแตกเลยนะ <laughs> หยอกหยอก ไปดีกว่าทุกคน เขาต้องกลับมากันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงกลางดูบ้างนี่ว่าจะได้ไหม เฮ้ย ไม่กลับจริงอะ ไม่กลับ ฟิกเลยไป เออ โดนนี่ไม่กลับหรอ แล้วเราก็เนียน ขอเนียนตีหน่อย ขอเนียนตีหน่อยเพื่อน ขอเนียนตีหน่อย แล้วก็สไลด์ทุบ อ้าว หมดก่อน <laughs> ไม่ทันนะครับ จะเอา damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นไม่ได้ damage เลย ฟาร์มครับไป เอาให้ได้ เวท บับบู เวท บับบู อย่าเพิ่งมีคนมา อย่าเพิ่งมีคนมานะครับ ตึบ พันสาม ถ้าเกิดเรา เอ่อ ไม่พุ่งก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนจะตายนะ มีคนจะตายนะ ยังไง โอเค ตาย อ่ะ เร็วมา มาดิ เมื่อกี้พูดถึงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่พุ่ง skill หนึ่งให้โดนก่อนทุกคนเห็นป่ะ มันจะทุบทีละแปดร้อยนะครับ เบาจัดเลย แต่ถ้าเกิดพุ่งโดนกลายเป็นพันสามเห็นป่ะ ความแตกต่างมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เราขึ้นเป็นเกาะไฟก่อนนะครับ ตานี้มีโจ๊กเกอร์ด้วยว่ะ แล้วก็พอได้เกาะไฟเสร็จก็จะขึ้นเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โจ๊กเกอร์ขอทุบหน่อย พุ่งไม่โดนเนี่ยทุกคน เฮ้ยโดนนี่ว่ะ พันสามนะ เห็นป่ะ ถ้าเกิดไม่โดนมันจะแปดร้อยนะครับ อ่า เพื่อนเราสลับแล้ว สอรอ สอรอ ป้อมล่างแตกอย่างไวเลยครับ ไม่เป็นไร เรารีบไปกันล่างก่อน เดี๋ยวเลี้ยวม้ามันจะเพลินๆไปนะครับ ข้อเสียของสกัดมีนะทุกคน มันจะ เอ่อ เติมช้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเอา rune อ่ะ มันไม่ใช่ใช้ rune วิ่งเร็วตีเร็วไงทุกคน มันเป็น rune แบบ protect อ่ะ เป็น rune เลือดอ่ะครับ เออ ทำให้แบบวิ่งช้าหน่อยนะ แล้วก็ไปครับ เอาไกอาต่อเกาะเขียว ตอนนี้เขาเวทไม่ได้รุนแรงนะครับ ก็จะใช้เกาะเขียวแทนมาดิ โดนเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าโดนเฮ้ยมีคนมาเติมว่ะมีหน้ามานะ ตัวเราก็สู้มีหน้าได้นะทุกคนถ้าเกิดแบบบางทีเจอมีหน้า offlane อย่างเงี้ย เราตีแรงกว่ามีหน้าหมุนอีก <laughs> เอาว่ะเราได้ดูดเลือด ดูดเลือดคีปเชิงเจออะไรเชิงหนาเชิงหนาเชิงหนาไอหมอนี่ทุกคนมันพุ่งมาดิ อยากให้มันเสียบวืดอะทุกคนถ้ามันเสียบวืดปุ๊บเราจะเข้านะครับเฮ้ยมาดิมาดิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ยเว้ย เชิงหนากูถอยดิกูถอยหมด skill ก็ถอยก่อนอ้าว skill นะรอแป๊บหนึ่งสามวิสามวิครับ สามวิครับเอาว่าวกดแล้ว กดแล้วโอ้โหตี creep ก็ได้เอาลด cooldown ก่อนเมื่อกี้ลืมนะครับรอบแรก มาดิ เออหยุดรอหยุดรอก่อนเกือบโดนแย่งนก ไปครับ เฮ้ย แล้วเราแบบไอ้นี่เลย เอา slow ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวไล่ฆ่าไม่ได้เอา slow ก่อนดีกว่า ไปครับทุกคน ป้อมกลางนี้อยากได้จริงๆเลยแต่ว่าเขากันดีนะฮะ เอนโซพูดถึงตัวมันติด meta เหรอทุกคนคนเล่นกันปะ แข่งรอบล่าสุดนี้เขาใช้เล่นบ้างปะครับ มีบ้างไหมจริงๆแบบอยากรู้ว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งอ่ะทุกคนไปดูแข่ง <laughs> ถ้าเกิดแบบ เออเขาแข่งแล้วแบบใช้ตัวไหนอ่ะนั่นแหละตัวนั้นอ่ะเก่งทุกคนบอกเลยหรือว่าตัวที่เขาแบนอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันแบนได้ไม่ครบเนาะมันก็ต้องมีหลุดมาอยู่แล้วเพราะแข่งหลายตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิลซิลออกมาก่อนซิลซิลมีแข่งว่ะแล้วเข้าเลยก็ได้นี่ไงมาดิก็ช่วยมาดิตีเข้าไหมล่ะตีเข้าไหมล่ะถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อนโอ้โหตายว่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าแลกกันนะครับ เออมีหน้าโดน ตายนะครับเมจเรามันก็ใช้ได้เหมือนกันนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยอะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยติดผีเสื้อนะอ้าวยุยยูเอ วิ่งไล่แหละครับโจ๊กเกอร์เพื่อนเพื่อนขอนัดหนึ่งขอซูมนัดหนึ่งเร็วขอซูมนัดหนึ่งโอ้เอลสูไม่มาว่ะเอลสูไม่ซูมให้นัดหนึ่งโอ้ต้องปล่อยว่ะทุกคนอย่างเงี้ยตามไม่ได้นะครับต้องปล่อยนั่นแน่ยังมีมาจรวดใส่เอาดิอยู่ตรงเนี้ยทุบนะเข้ามาทุบนะเข้ามาทุบนะ <laughs> เมื่อเกิดเมื่อกี้ได้เอลสูนัดหนึ่งน่าจะตายนะครับ เพราะว่า skill ulti เราไม่มี อ่ะ ตี dark ก่อน เดี๋ยวเห็นว่า วันพรุ่งนี้จะมีอัปเดต patch แล้วนะครับวันพรุ่งนี้จะมีอัปเดต patch เป็นแบบใหม่นะครับมี dark ใหม่มา map ใหม่มานะเดี๋ยวก็จะมาเล่นแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับทุกคน ส่วนใครที่แบบว่าอยากเล่นด้วยนะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เฮ้ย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 มาดิแล้วเข้าถอยหลังไปแปะเราเออแปะเราก็กระเด็นไปนู่นเรียบร้อยตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทุบตึงๆไป <laughs> ต้องวิ่งไปข้างหน้านะครับเฮ้ยเฮ้ยมีคนแอบอยู่ในพุ่มเฉยว่ะ เพื่อนตันได้ปะเพื่อนตันได้ทุบไปดิหนึ่งทีเรียบร้อยเรียบร้อยแบบเนี้ยตายได้ชิวร้อนแล้วครับติด slow มา เมื่อกี้ ทุบไปหนึ่งมีหน้ามีหน้านี่ไงเราทุบแรงกว่า เมื่อกี้พูดถึงใครที่แบบอยากเล่นด้วยนะคอมเมนต์เอ่อแรงแล้วก็ชื่อในเกมไว้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะ add ไปนะ add ไปแล้วคนสองคนนะครับมีคน รอเขา on พร้อมกันเดี๋ยวจะชวนเล่นนะฮะ อ่ะต่อ ป้อมนี้ ได้ไหมเอ่ยเรียวม้ามันกันวะจริงๆเราเข้าได้นะเรามีสามอ่ะเอาเลยเพื่อนเดี๋ยวตีป้อมก่อน อ่า สวยๆโจ๊กเกอร์ก็จะเปลี่ยนนะครับ patch ใหม่มาเห็นว่าโจ๊กเกอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่ชื่ออะไรสจวตหรอหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าเราคงเรียกว่าโจ๊กเกอร์เหมือนเดิม <laughs> ได้ปะเหมือนแบทแมนนะทุกคนไม่ติดไม่ติดคำว่าเคนเลยทุกคนชอบเรียกแบทแมน <laughs> เพราะว่าเล่นมานานแล้วมันก็จำได้แต่แบทแมนอะ ออกอะไรดีมีหน้าซนอีกแล้วมีหน้ามีหน้าซนอีกแล้วอย่าอย่าตีนะครับตีเขาได้ stack นะเห็นป่ะแล้วเก็บชาร์จแล้วก็ค่อยตีตอนหลังนะครับ ไม่ให้เขาได้ passive นะไอ้ตรงหลอดอะเออ เวลาแบบเล่นมีหน้าต้องอย่าไปตีเล่นนะครับ damage น้อยๆอ่ะไม่ต้องตีเลย เดินตามเอาแล้วก็รอ skill เอาว่ะห้าวเหรอซ่าซ่าเหรอแรงนะพี่แรงนะเอ้าเอ้าจะตายหมดจะตายหมดฟิกก่อนอุ้ยเกือบตายโดนเชือกถ้าเมื่อกี้โดนโซ่นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้เขางัดเราเข้าป้อมเราตายแน่นอน <laughs> ฟิกก่อนฟิกก่อน อ้าวแม่นเหมือนกันนี่ว่าเอลซูเอาป้อมก่อนครับ ป้อมบน แล้วก็จบได้ไหม จบได้ไหมเขาตายหนึ่งไม่น่าได้ว่ะทุกคน ไม่น่าได้ เฮ้ยเฮ้ยออกมาแหลมเกินเปล่าโจ๊กเกอร์เป้าหมายชัดเจนครับวิ่งมาทะลุไปเลยครับโจ๊กเกอร์แล้วก็ทุบไปหนึ่งทีเฮ้ย ulti ulti ดิ ulti ดิโอ้โหโดน stun อะไรวะมีหน้าน่าจะคอนะครับเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิดนะครับเหมือนมีหน้าเขา ulti เราเราเลยแบบกดไม่ได้นะ เรามี มีหน้าก็แบบว่าซนเหมือนกันนี่นาเดี๋ยวต้องจัดสักหน่อย เราออกอะไรดีทุกคนจริงๆอยากลองฟอสเคปว่ะ อ่ะลองฟอสเคปดีกว่า ทุกคนว่ามันจะ work ป่ะฟอสเคปตีแบบ slow ไปเลยอะเวลาแบบเข้าโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยตัวเรามันชนะโจ๊กเกอร์แบบ มากๆอยู่แล้วใช่ไหมเราเข้าไปเขาก็จะหนีไม่ได้เลยเออเดี๋ยวลองดูลองใช้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นเจอตัวอื่นนี่เราอาจจะไม่ออกนะฟอสเคปอะแต่ตอนนี้มันเป็นโจ๊กเกอร์นะครับก็เดี๋ยวออกมาดูกันล่างก่อน กันล่างก่อนครับเพื่อนขอคิดหน่อยโอเคเขากันไม่ให้เข้าป้อมก็ดีแล้วล่ะ เลนกลางแตก น่าจะมีอีกชุดหนึ่งนะอีก wave เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางซิลไปอีกแล้ว เทนเขาจุดเลยว่ะ อันนี้จุดเริ่มต้นหรือจุดจบ ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นจุดจบของทีม <laughs> สักพักซิลพิมพ์มา จุดอะไร <laughs> เรียบร้อยอ่ะบอกเลยเกมพังนะครับ เพื่อนมีคนมากันป้อมบนป่ะ อยู่คนเดียวป่ะเนี่ยมีหน้า อยู่คนเดียวก็ตัดเฮ้ยเฮ้ยโดนล่อซื้อ อันตีเลย นี่ยกไม่ขึ้นตัวหนักครับ เฮ้ยเฮ้ยมันยังตามอีก โอ้โหก็เกี่ยวอะไรเยอะแยะดีนะกูถึก ถึกมากบอกเลย ถึกมากน้องๆเทนอะ เป็นตัวอื่นนี้โดนแล้วทุกคนต้องรีเลือดก่อนนะเราอะ วิ่งกลับเลย มาครับ ถอยก่อน ได้ฟอร์สเคปแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวเราเล็งโจ๊กเกอร์เลยครับ แล้วก็ mage น่าจะไม่รอดนะ mage นี้ก็ฆ่ายากเราต้องกด ulti ให้ทันตอนเขาแบบ เอ่อ skill สอง เราถึงจะฆ่าได้ แล้วเกิดเป็นโจ๊กเกอร์นี้วิ่งใส่ยังไงก็ได้ทุกคน เรามีคิวออฟลอสด้วยนะครับ เขาติด slow อยู่แล้ว ถ้าเกิดเขาตีเราอะ อ่ะ ล็อกคิว อันนี้ ปึ๊บ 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 ทุบต่อ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีวอลครับ เหมือนจะมีไฟแล้ว เหมือนจะมี เอ้ย มีหน้าไม่เอา ไม่สนใจ ไม่สนใจอย่ามาคอดิ กูอาศัย นี่ไง โจ๊กเกอร์สะบัดไปหนึ่งที มืนเปล่า มืนเปล่า ยัด ยัด แล้ววิ่งยัดฟิกไปไหน ฟิกตามดิครับ แล้วก็ทุบ อ้าว อ้าว ไอเมด โอ้โห โดนแย่งว่ะ โดน โดนเมดล้านว่ะทุกคน ช็อตเนี้ย <laughs> เป้าหมายเราเลยนะเนี่ย เมื่อกี้โจ๊กเกอร์อะ แต่ไม่เป็นไรครับ ฆ่าได้หก mage เขาก็ตึงเหมือนกันนี่หว่า ทุกคน skill ล้านรัวๆ <laughs> โอ้ย เอาไป เอลสูก็เลื่อนน้อยเกิน ตอนนี้จบได้ไหมเนี่ย เป็นมีหน้าคือฟิกมาเอาเอลสูก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าไปให้ เดี๋ยวพี่ยัดให้ เทนก็มาแล้วว่ะ เทนก็มาแล้ว ยัดว่ะ ยัดว่ะ ตีป้อม แล้วตีป้อมเสร็จปุ๊บตีคน <laughs> ได้คิว <laughs> แล้วก็เอาไง ดึงใคร ดึงโดนซิลด้วย ของดี แล้วซิล ulti สวน แล้วเราทุบไปหายเลยครับ จังหวะนี้ แล้วก็ ulti อ้าว เขาแข็งหลบ แล้วก็เอ็นมะเนี่ย เอ็นมะเนี่ย เอ็นดิเพื่อน เอ็นดิ เออ เกือบตาย เอ็นสักที <laughs> เย้ victory ตานี้ก็ชนะไปนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครอยากเล่นด้วย คอมเมนต์นะครับ ชื่อในเกมแล้วก็ rank นะปัจจุบันนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกกันได้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กันนะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด